ชีวิตล่าสุดปูอนุวัฒน์เปลี่ยนไปจนจำไม่ได้ ปูอนุวัฒน์เปิดชีวิตในวงการบันเทิงกว่า สามสิบแปด ปี ที่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการ พร้อมกับได้เผยเรื่องราวทำนางเอกขึ้นหน้าหนึ่ง หนังสือพิมพ์ทุกฉบับมาแล้ว ประกาศแต่งงานสายฟ้าแลบกับอดีตนางเอกดัง ขวัญฤดีกลมกล่อม พร้อมทั้งเคลียร์ประเด็นเป็นคุณแม่สุดห่วง สแกนหนุ่มๆให้ลูกสาว น้องหยดน้ำ ถ้าย้อนกลับไปเมื่อ สามสิบแปด ปีที่แล้ว ได้ละครเรื่องแรก ผลตอบรับเรื่องแรกดีมาก แฟนคลับเยอะมาก เพราะเป็นละครตอนเย็น เป็นละครครอบครัว สมัยก่อนเขาเขียนจดหมายส่งมา พอละครออกไปได้สักระยะหนึ่งจดหมายมาที่บ้านเยอะมาก เป็นนางเอกยิ่งเล่นยิ่งปัง ปังทุกเรื่อง ช่วงนั้นภรรยาอย่างขวัญฤดีเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการ เล่นเรื่องไหนเรตติ้งดีปังทุกเรื่อง ไม่มีแผ่ว แต่อยู่ดีๆนางเอกสาวคนสวยอย่างขวัญฤดีก็ออกวงการเสียดื้อๆ ช่วงนั้นกำลังพุ่งๆเลย แล้วอยู่ดีๆ หยุดเล่นละครไปเลยก็ไปเจอเนื้อคู่ ก็เลยได้ตกต้องป่องชิ้น คือก่อนหน้านี้ที่จะแต่งงานพี่ขวัญได้เป็นนางเอกอยู่เรื่อยๆ จนเรื่องล่าสุด ดารายัน ได้มาเจอกับพี่ปูอนุวัฒน์ สมัยก่อนเวลาคบกันเราไม่ปิดบังเลย ไม่เลย พี่ขวัญกับพี่ปูนิสัยที่ตรงกันอย่างหนึ่งก็คือ เป็นคนเปิดเผย คือถ้าคิดจะคบอย่าหลบหลบซ่อนๆ ที่อึ้งทางประเทศไม่ใช่ประกาศแต่งงานนะ ที่ช็อกเพราะว่าได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐ ขวัญฤดีท้องแล้วจ้าในสมัยก่อนคนยังไม่ยอมรับเท่านี้ พี่ขวัญคิดว่าในเมื่อคนเรารักกัน ลูกของพ่อก็คือคนนี้ ที่เราคิดว่าจะเอาเป็นสามีในอนาคต ก็ไม่เสียหายอะไร เราไม่ใช่ท้องกับใครก็ไม่รู้ พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าหลุดออกไปได้ยังไง เพราะว่าตอนนั้นพี่ก็แพ้ท้องมาก ทำรายการอยู่ก็ต้องหยุด ดีใจตื่นเต้น พี่ปูดูอันนี้ ได้ลงหนังสือพิมพ์ไทยรัฐหน้าหนึ่ง ส่วนเรื่องการมีลูกก็ไม่ได้ตั้งใจ เขามาเอง พอรู้ว่าท้องก็ไม่ตกใจนะ ดีใจมากกว่า พี่ขวัญคิดว่าอะไรมันจะเกิด มันก็ต้องเกิดแล้วเราไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อน และมันเป็นชีวิตของเราที่จะสร้างครอบครัวขึ้นมา ถ้าใครว่าเราไม่เป็นไร มันคือชีวิตของเรา แล้วเราก็รู้สึกว่าเรารับผิดชอบตัวเองได้ จริงไหมที่หลังจากที่มีน้องหยดน้ำ ชีวิตการเป็นนางเอกของพี่ขวัญก็จบลงตั้งแต่นั้น ถูกต้องค่ะ เพราะพี่ขวัญมีลูก มีครอบครัว จบสิ้นการเป็นนางเอกตั้งแต่นั้นมา พอเรามีลูกแล้ว ด้วย character ของพี่ขวัญด้วยมั้ง ก็เลยไม่ได้เป็นนางเอกแล้วพี่ขวัญไม่เคยคิดอะไรเลย ตอนนั้นมีแต่ความรู้สึกว่าได้ทำงาน มีผู้จัดมาจ้างเรา แสดงว่าเรายังมีคุณค่าอยู่ เรายังมีงานทำอยู่ แล้วกลับบ้านเลี้ยงลูก พี่ขวัญคิดแค่นั้นเอง ไม่เคยคิดน้อยเนื้อต่ำใจเลยจริงๆ อีกทั้งเจ้าตัวอย่างหนุ่มปู ยังเคยเผยเส้นทางชีวิตที่ได้หาความสุขจากการออกบวชด้วยว่า ได้พบกับความสงบที่แท้จริง ซึ่งที่จริงแล้วเคยหายจากวงการบันเทิง ไปบวชเกือบหนึ่งร้อยวัน และได้หนีไปอยู่ที่เมียนมา โดยไม่ได้บอกใคร นอกจากคนในครอบครัวเท่านั้น